แต่ว่าเจ้า iPad สองพันสิบแปด ไม่ได้รองรับนะครับ พวก iPhone สิบ เอส สิบ เอส Max เลย โอ้ยสวัสดีครับ พบกับพี่ตีใน Channel teeShutterB นะครับ วันนี้พี่ตีอาจจะมาแบบรีบๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ากำหนดการของ Apple นะครับที่จะเปิดตัวสินค้าใหม่ในเดือนมีนา ก็คือจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ แต่ว่า Apple นะครับทำเซอร์ไพรส์เปิดตัวสินค้าใหม่ก่อนงานวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ ก็คือเจ้า New iPad Air แล้วก็ iPad mini ห้า นะครับ ทั้งทั้งที่ปกติแล้วนะครับ Apple จะต้องเปิดตัวสินค้าใหม่บนเวทีก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นหน้าเว็บ
Now let's talk about iPhone.
แต่ว่าคราวนี้มาแปลกนะครับ เอาสินค้าเนี่ยขึ้นหน้าเว็บก่อนนะครับ ก่อนงานเปิดตัวเพียงแค่ไม่กี่วัน แล้วก็จะจำหน่ายจริงในอาทิตย์หน้าด้วย เท่ากับว่าตอนนี้นะครับ ตัว iPad ทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่แค่ iPad mini ห้า แล้วก็อัพขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น iPad เก้าจุดเจ็ด ของปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็จะเป็น new iPad Air สิบจุดห้า ของปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ มันไปทับลายกับ iPad Pro สิบจุดห้า เจ้า iPad Pro สิบจุดห้า ก็เลยยกเลิกการขายไปนะครับ และตอนนี้ iPad Pro ที่เหลืออยู่นะครับ ก็คือ iPad Pro สิบเอ็ด สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ นี่คือทั้งหมด แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสเฉพาะเจ้าตัว iPad สองพันสิบเก้า iPad สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็ iPad mini ห้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันต่างกันอย่างไร แล้วใครเหมาะกับเจ้าตัวไหนก็หาซื้อกันได้ในอาทิตย์หน้านะครับ เนื่องจากว่าสินค้ายังไม่ได้ออกจำหน่ายจริงนะครับ คลิปนี้อาจจะมาดูสเปคบนเว็บ แล้วก็มาดูว่าตัวไหนมันเหมาะกับใครนะครับ เริ่มต้นกันก่อนนะครับ เจ้า iPad mini กับ iPad Air นะครับ ออกมา สาม สีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีสีเงิน สี Space Gray แล้วก็สีทองนะครับ เหมือนเจ้าตัว iPad สองพันสิบแปด ได้ๆเลยนะครับ โดยที่ก็ยังออกมาเป็นรุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น Cellular นะครับ เป็นระบบ Gigabit แอล ที อี แล้วนะครับ แต่ว่ามีสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมี eSIM เข้ามาแล้วนะครับ มาตรงส่วนของจอภาพนะครับ เจ้า iPad mini จะเป็น เจ็ดจุดเก้า นะครับ iPad Air จะเป็น สิบจุดห้า ส่วนเจ้า iPad ตัว สองพันสิบแปด นะครับ ก็จะเป็น เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับ โดยที่เจ้า iPad Air นะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะมีน้ำหนักที่เบากว่าเดิม ถ้าเทียบกับตัว iPad สองพันสิบแปด และแน่นอนเจ้า iPad mini ห้า ต้องเบาที่สุดอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าขนาดหน้าจอเล็กมาก ความละเอียดของจอภาพนะครับสำหรับ iPad Air นะครับ ก็จะละเอียดกว่าเจ้า iPad สองพันสิบแปด นะครับ เนื่องจากว่าขนาดจอมันใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าจำนวน พี พี ไอ นะครับ เท่าเดิมก็คือ สองหกสี่ พี พี ไอ นะครับ เจ้า พี พี ไอ เนี่ยก็คือความหนาแน่นของพิกเซลต่อตารางนิ้ว นะครับยิ่งหนาแน่นมากยิ่งละเอียดมาก จะสังเกตว่าเจ้า iPad mini จะมีความละเอียดเท่ากับ iPad สองพันสิบแปด นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าหน้าจอมัน เจ็ดจุดเก้า นะครับ เล็กกว่า เก้าจุดเจ็ด ทำให้มีความละเอียดของ พี พี ไอ เนี่ยก็คือ สามสองหก เจ้า สามสองหก พี พี ไอ นะครับก็จะมีความหนาแน่นสูงกว่านะครับ ภาพก็จะสวยกว่า แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นผลต่างเท่าใดนักนะครับ เนื่องจากว่ามันก็ยังไม่ได้ต่างกันเยอะมาก ส่วนขอบเขตของสีที่แสดงผลในหน้าจอนะครับก็กว้างขึ้นเท่ากับ iPad Pro เลยนะครับ ก็รองรับการแสดงผลระดับ พี สาม แต่ว่าเจ้า iPad สองพันสิบแปด ไม่ได้รองรับนะครับ แต่ประเด็นสำคัญของเจ้า iPad mini ห้า แล้วก็ iPad Air นะครับก็คือระยะห่างระหว่างจอแสดงผลกับกระจกนะครับมันจะใกล้กันมากๆนะครับ ถ้าให้เดานะครับก็คือใกล้กันขนาด iPad Pro นะครับ มันจะมีผลยังไงนะครับ ก็คือเวลาที่เราใช้ปากกาเขียนนะครับ เราจะรู้สึกเหมือนว่าเราเขียนลงบนหน้าจอจริงๆนะครับ แต่ว่าเจ้า iPad สองพันสิบแปด นะครับ มันจะรู้สึกเหมือนเราเขียนอยู่บนกระจกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ความสมจริงมันก็จะต่างกัน และที่สำคัญก็คือมีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนเข้ามานะครับ ถ้าเราสังเกตว่าเจ้า iPad Pro กับเจ้า iPad สองพันสิบแปด นะครับ เอามาสะท้อนไฟของนีออนหรือว่าหลอดไฟอะไรก็ตามนะครับ เจ้า iPad Pro มันจะสะท้อนน้อยกว่านะครับ ทีนี้เจ้า สอง ตัวนี้ก็คงใกล้เคียงกันนะครับ และแถมยังให้ True Tone Display มา ส่วน Touch ไอ ดี ก็จะเหมือนกับเจ้า iPad สองพันสิบแปด นะครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้า สอง ตัวนี้ให้
Four high-efficiency cores.
ซี พี ยู เอ สิบสอง Bionic
The two high-performance cores run up to fifty percent faster than the cores in the A eleven Bionic,
พร้อม Neural Engine มานะ ครับมันเป็น ซีพี ยู ที่แรงมากๆใน ตลาดนะครับ แล้ว ก็ทิ้งคู่แข่งกระจุยกระจายเลยนะครับ
while also being
มันเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกับเจ้า iPhone สิบ เอส สิบ เอส Max ถ้าจะแพ้ก็แพ้เจ้า ซี พี ยู ของ iPad Pro ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็เป็น เอ สิบสอง เอ็กซ์ เป็นตัวอัปเกรดจาก ซี พี ยู เอ สิบสอง ไปเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญนะครับตัว iPad mini เนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับ Apple Pencil ได้แล้วนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยทำงานกับ Apple Pencil รุ่นหนึ่ง ส่วนเจ้า iPad mini นะครับสามารถใช้งานร่วมกับคีย์บอร์ดบลูทูธได้นะครับ iPad Air สามารถใช้งานร่วมกับ Smart Keyboard ของ Apple เองได้นะครับ แต่ว่าใช้กับไซส์ สิบจุดห้า เรื่องของความจุนะครับมีมาให้เลือกแค่ สอง รุ่นนะครับก็คือ หกสิบสี่ กับ สองร้อยห้าสิบหก นะครับทั้ง Wi-Fi และ Cellular ต่างจากเจ้าตัว iPad สองพันสิบแปด นะครับก็คือ สามสิบสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เจ้ากล้องหน้านะครับมีความละเอียดสูงขึ้นมากจากเดิมเนี่ย หนึ่งจุดสอง เมกะพิกเซลนะครับตอนนี้เจ้า สอง ตัวนี้อัปเกรดมาเป็น เจ็ด เมกะพิกเซลนะครับก็คือมันจะสามารถถ่ายรูปเซลฟี่หรือว่า FaceTime ได้สวยขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถบันทึกวิดีโอด้วยกล้องหน้าเนี่ยระดับ Full เอช ดี ได้นะครับจากเดิมเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสเปคที่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับโดยเจ้า iPad mini สองพันสิบเก้า นะครับเปิดราคามาที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ iPad iPad เก้าจุดเจ็ด ปี สองพันสิบแปด นะครับราคาก็ยังเท่าเดิมอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนเจ้า iPad Air นะครับก็จะเป็น หนึ่งหมื่น มื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทสำหรับใครที่เหมาะกับตัวไหนนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าตัวเองเหมาะกับสเปคแบบไหนนะครับแต่ถ้าจะให้พี่ตีบอกคร่าวๆนะครับว่าใครเหมาะกับสเปคอะไรนะครับก็สมมุติถ้าใครเนี่ยอยากได้ราคาถูกๆนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเล่นเกมด้วยราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเหมาะกับนักศึกษาหรือว่าเหมาะกับคนที่ใช้งานมันน้อยๆมากๆนะครับเหมือนที่พี่ตีมีตอนนี้ก็คือมีเจ้า iPad สอง อยู่ในมือนะครับมันก็ยัง เก่าแล้วมาเก่ามากๆแล้วนะครับมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับก็พี่ตีเอาไว้เปิดเพลงนะครับแล้วก็เอาไว้ดูหนังออนไลน์นะครับมันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่แต่ว่ามันอาจจะช้าไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับถ้าใครใช้งานเพียงแค่นี้เนี่ยก็แนะนำนะครับว่าไป iPad สองพันสิบแปด ก็พอนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับพี่ตีว่าเจ้า iPad mini ห้า เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับเนื่องจากว่าราคามันต่างกันแค่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือหน้าจอ ระยะห่างเนี่ยเหมือนเจ้า iPad Pro เลยนะครับเวลาเขียนด้วยปากกาเนี่ยมันก็จะเหมือนเขียนลงบนหน้าจอจริงๆนะครับ ซี พี ยู ใหม่ที่สุดของ Apple แล้วนะครับถ้าความแรงเนี่ยต้องบอกว่าแรงเท่ากับ iPhone สิบ เอส เลยนะครับจะเป็นรองก็แค่ iPad Pro ตัวเดียวเท่านั้นนะครับสิ่งที่ได้มาเนี่ยคุ้มค่าเกิน สองพันสี่ร้อย บาทแน่นอนและที่สำคัญนะครับ Memory ยังได้ หกสิบสี่ กิกจากเดิมเนี่ยก็คือ สามสิบสอง กิกคุ้มมากๆนะครับ ส่วนเจ้า iPad Air กับราคาที่เพิ่มขึ้นมา หกพันสี่ร้อย บาทนะครับก็ยังถือว่าคุ้มค่ามากๆอยู่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรบ้างที่เพิ่มเข้ามานะครับมันเป็น Gigabit แอล ที อี นะครับหนึ่งแล้วนะครับสองนะครับหน้าจอที่มีระยะห่างระหว่างกระจกกับหน้าจอน้อยมากๆนะครับน่าจะเท่าๆกับ iPad Pro นะครับมันทำให้เวลาเขียนด้วยปากกานะครับลงไปเนี่ยมันจะเหมือนเขียนบนหน้าจอจริงๆมันจะธรรมชาติมากๆแล้วเวลาดูหนังนะครับมันก็จะมีแสงสะท้อนน้อยมากๆนะครับสองข้อแล้วนะครับแล้วก็ยังมี Memory ที่มากขึ้นอีก สามสิบสอง กิกรวมเป็น หกสิบสี่ กิก ซี พี ยู ที่จัดเต็มนะครับเป็น เอ สิบสอง Bionic Neural Engine นะครับสี่อย่างแล้ว หน้าจอที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับห้าอย่างมีระบบ Two Tone Display ขอบเขตสีที่กว้างขึ้นนะครับระดับ พี สาม เท่ากับ iPad Pro เปลี่ยน processor จาก เอ็ม สิบ เป็น เอ สิบสอง กล้องหน้าระดับ เจ็ด ล้าน บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ สำหรับคนที่สนใจรุ่น Cellular Data นะครับมี อี ซี ทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด อย่างประมาณนี้ไปก่อน หกพันสี่ร้อย บาทหาร สิบเอ็ด ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามานะครับเท่ากับว่าเพิ่มมาฟังก์ชันประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับถามว่าคุ้มไหมถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับเฉพาะ ซี พี ยู เอ สิบสอง Bionic ตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันสามารถทำให้ใช้งานได้อีกหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ดูคลิปแล้วนะครับถ้าหากตัดสินใจได้ว่าเลือกตัวไหนนะครับก็รบกวนช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับพี่ติจะได้รู้ว่าคนส่วนใหญ่อยากได้อะไรนะครับแล้วก็หากมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่เดิมครับใต้คลิปได้เลยนะครับพี่ติจะเข้ามาตอบทุกคำถามเลยและก่อนจากกันนะครับขออย่างหนึ่งนะครับว่าอย่า อย่ากด subscribe นะครับ ถ้าไม่อยากดูตอนต่อๆไปของเรา แต่ถ้าอยากดูก็สามารถกด subscribe ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอกำลังใจไว้นิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ที่คลิปไว้หน่อยนะครับ ว่ามันโอเค หรือไม่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยากให้เราแก้ไขปรับปรุงเรื่องใด จะขอน้อมรับไว้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้พี่ตีลาไปก่อน บอกว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่าน สวัสดีครับ